สวัสดีครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ สนามรามอินทราสี่สิบครับ ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าโกมลกับเจ้ากบนะครับ ฝั่งโน้น จะเป็น เสี่ยนกนะครับกับเจ้ากล้องนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ผมร่องผมร่อง ดีนะครับผมไม่มีบล็อกครับผมสิบสามแต้มไม่มีมือครับผมดูนี่ ฝั่งนี้ครับผม
เกมสิบสามไม่ดิวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้
เจ้าโกมล ลบกล่องแล้ว
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ศูนย์ต่อศูนย์ครับผม ของทางเพชรเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกครับผม เสิร์ฟมาลูกนี้ บุรีรัมย์ ครับผม
เปลี่ยนทรงครับ
เจ้าต้องครับผมบุรีรัมย์นะครับผม ต้องพูดถึงนะครับผม ไม่มีบล็อกครับผมจังหวะ ทางด้านบุรีรัมย์นะครับผมเป็น บุรีรัมย์
ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับ
เพชรอยู่ฝั่งนี้ครับ
สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ทางด้านของบุรีรัมย์เสิร์ฟ ของพานเพชร
สกอร์ตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์นะครับค่ายบุรีรัมย์นำนะครับ เสิร์ฟดีมากนะครับเสี่ยนก ดูลูกนี้ครับ
ลูกนี้ บุรีรัมย์ลุ้นครับผมลูกนี้เสิร์ฟหนึ่งครับผม
ออกครับ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เห็นคนเสิร์ฟนะครับ เนื่องจากคนเยอะมากครับ
ของโกมลลูก
โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตครับลูกนี้ ดีมากเลยครับเจ้ากบครับ
เจ้ากบถึงเสิร์ฟพลิกเน็ตนะครับผมดอกนี้
ถือว่าสุดยอดครับลูกนี้
ไม่ธรรมดาครับผมลูกนี้โอ้ไม่ธรรมดาจริง
โค้ชนี่เป็นเจ้าเตยนะครับเป็นโค้ชให้เจ้ากบนะครับ
กับทีมงานพานเพชรนะครับผม ด้านซ้ายจะเป็นทางด้านพี่โน่นะครับผมหรือพี่แว่นนะครับผม อำเภอรามอินทราสี่สิบครับผม
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
น่าชมครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับผมลูกนี้เสิร์ฟ ยังอยู่ครับลูกนี้บุรีรัมย์
โอ้โห ยังอยู่นะครับ
นี่นะครับผม
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
บุรีรัมย์เสิร์ฟมาเจ้าเตี้ยบอกว่าไร้กังวลปักเข้าไปเอ้ย
โอ้โห แน่นมากครับเจ้าโกมลครับ
หนึ่งครับผมตอนนี้ผ่านเพชรกับบุรีรัมย์
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
รามอินทราสี่สิบครับผม ก็ถือว่าวันเสาร์แห่งนี้ยังอยู่บุรีรัมย์ยกขึ้นมาปักเข้าไป
โอ้โห
นี่นะครับผมท่าดีใจของเจ้ากล้องนี่ก็ถือว่าท่า
เตะแรงมากนะครับ
หัวกะโหลกห้วยนะครับผมแม่เจ้าตัวนี่ท่าดีใจไม่เหมือนใครครับผมแม่ ส่วนทางด้านของบุรีรัมย์นะครับผมก็ถือว่าเสิร์ฟ top spin ครับผมนั่นคือพี่นกบุรีรัมย์ ทางด้านของเจ้าโกมลนี่ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับผม ฉายาเขาเจ้าเตี้ยอำมหิตนะครับผมนี่ โกมลครับผม สังกัดทีมงานพานเพชรครับผมฝั่งนี้
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับผมบุรีรัมย์พบพานเพชร เข้ามาว่าอย่างไรเจ้าเตี้ยดอกนี้ ปักโอ้โห นี่นะครับผมทะกันที่ไหนเดือดที่นั่น หนึ่งต่อหนึ่งครับผม
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
บุรีรัมย์กับพานเพชรครับผมตอนนี้เป็นพานเพชรเป็นฝ่ายได้ส่งลูก เสิร์ฟโอ้โห ลูกนี้ก็ถือว่าเสิร์ฟออกครับผมไม่มีบล็อกชิงเงินรางวัลประจำที่หนึ่งแสนบาทครับผมพูดเอง
เปลี่ยนทรงครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ
บุรีรัมย์ว่ายังไงครับผมลูกนี้จะไปไหนครับสำหรับพี่นกบุรีรัมย์เสิร์ฟมาลูกนี้โกมลบอกว่าไร้กังวลปักเข้าไป เงินแสนนี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บครับผมเงินล้านนี่ผ่านมาแล้วครับนั่นคือเจ้านกพี่นกกับทางด้านของเจ้าก้องบุรีรัมย์
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง ไม่มีปัญหาลูกนี้บุรีรัมย์นี่นะครับผม
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับผมบุรีรัมย์กับพานเพชรเสิร์ฟโอ้โห
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
เสิร์ฟ
สองต่อหนึ่งครับ
พานเพชรเป็นฝ่ายส่งลูกยังอยู่ ว่าอย่างไรปักเข้าไป ตอนนี้ทางด้านของพานเพชรนำที่สองต่อหนึ่งครับผมตอนนี้
ก็ หนึ่งต่อสองครับ
เสิร์ฟข้ามมายังอยู่พานเพชร ปักเข้าไปเลย
เปลี่ยนทรงครับ
สนามรามอินทราสี่สิบนะครับผมจัดโดยทางด้านของเจ้าเตยซัมติงนะครับผม
สกอร์สองต่อหนึ่งครับ ให้ชมลูกเสิร์ฟของเจ้ากบนะครับ
ก็ประกาศส่งท้ายแล้วครับผมนี่ตะกร้อเดิมพันเสิร์ฟ อยู่แล้วครับผมลูกนี้ปักเข้าไป ไม่มีเหลือครับผมนี่นะครับตอนนี้แต้มหนึ่งต่อสองครับผม
เปลี่ยนทรงครับ สกอร์หนึ่งต่อสองครับ
มาเอาแล้วครับอยู่แล้วลูกนี้ปักเข้าไป
เปลี่ยนทรงครับ
พานเพชรนี่นั่นคือทางด้านของเจ้ากบนะครับผมกับทางด้านของเจ้าโกมลเสิร์ฟยังอยู่
สกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ
ไม่มีปัญหาปักเข้าไป
เปลี่ยนทรงครับ
นี่ที่หนึ่งแต้มพานเพชรสองแต้ม
สกอร์หนึ่งต่อสองครับ
นกเสือมา ว่าอย่างไร ปักเข้าไป ครับผมทางด้านของเจ้ากบเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
สกอร์สองต่อหนึ่งครับ
ทางด้านของเจ้าโกมลกับทางด้านของเจ้ากบ เสิร์ฟไป
เสิร์ฟดีนะครับตรงนี้
ต่อสามต่อหนึ่งครับผมตอนนี้
สกอร์ตอนนี้สามต่อหนึ่งนะครับ
ตอนนี้สามต่อหนึ่งครับผมพานเพชรเป็นฝ่ายนำเสิร์ฟข้ามมา บุรีรัมย์ปักเข้าไป
สกอร์หนึ่งต่อสามนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสามครับผมตอนนี้ บุรีรัมย์พบพานเพชรครับผม
ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
โอ้แล้วครับอยู่แล้วครับสำหรับของเจ้าโก ปักเข้าไป เอานี่สามต่อหนึ่งครับผม
สกอร์สามต่อหนึ่งนะ
ว่าอย่างไรเสิร์ฟออก
ออกนะครับตรงนี้ สกอร์ตอนนี้หนึ่งต่อสามนะครับ
ตอนนี้สกอร์ที่สามต่อหนึ่งครับผม
ห้า เนี่ย ปัญหามันหาแต่ผมว่าหาขุมมันนะ
อืม
เออหาขุมเนี่ย หาขุมสองพันหา โอ้ย
สามต่อหนึ่งครับผมตอนนี้
เอาอีกสามร้อยวะ
เดี๋ยวพักเบรกกันนะครับนักกีฬาขอเวลานอกครับ
มันอยู่ที่หนึ่งแสนบาท
ห้าสามลอง
สกอร์ตอนนี้หนึ่งต่อสามนะครับ
ลองสามร้อย
บุรีรัมย์ครับผมกับทีมงานของพานเพชรนะครับผมปะทะกันเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เสิร์ฟข้ามมาโอ้โห เอาแล้วครับผม
โอ้โหเสี่ยนกเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้
นี่นะครับผม สัญลักษณ์ของบุรีรัมย์นะครับผมก็ถือว่าครับผมตอนนี้
สกอร์สองต่อสามนะครับ
บุรีรัมย์เป็นฝ่ายส่งครับผมดอกนี้
โอ้โหไม่ข้าม
หากว่าเตี้ยมมา
ของพานเพชรเป็นฝ่าย
ไอ้บางหาสามแบงค์อีกสามร้อยเนี่ย
สกอร์สามต่อสองนะครับ
ต่อสองครับผมตอนนี้ เจ้ากบจากผานเพชร
ลูกดีนะครับ กรรมการบอกดีนะครับ
ลูกนี้ออกเยอะครับผม
มันหนามีไล่แต่ก็เตะกันเป็นแสนบ่มีไล่นะ นะมันหนามีไล่นะ
อืม
เตะเตะกันได้เสียบ่เอาไล่ไว้หน่อยแมว
สามต่อสองครับผมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกครับผมเหลี่ยมนี้
สามต่อสองนะครับเพราะเมื่อกี้นี้เขาขอจำนะครับ
ก็ถือว่าพี่แว่นก็ทำถูกนะครับผมลูกนี้ นะครับผม ก็ถือว่าให้จำนะครับผม
เพราะว่า ลูกน่าจะออกนะครับแต่กรรมการบอกลง
ขอกันกินมากกว่านี้นะครับสำหรับบุรีรัมย์กับ ลูกนี้ลูกนี้
ดีครับลูกนี้ เทียบกัน สกอร์สี่ต่อสองครับ
โอ้เฮ้ย อ๋อครับผมดอกนี้
ลูกออกนะครับ
สองพันสองพันเตะเกือบตายว่ะ
ออฟสปิน
สกอร์สองต่อสี่นะครับ เสี่ยนกได้เสิร์ฟนะครับ
ท็อปสปินจากบุรีรัมย์ กว่าอย่างไร ยังอยู่นะครับผมดอกนี้ เอา
เอาละครับ
เอาแล้วครับผม บุรีรัมย์นะครับผม
ทำผ่าน
ทางด้านของพี่นกกับเจ้ากล้องนะครับผมสัญลักษณ์เขาคือตามหัวกะโหลกกล้วยครับผมท่าดีใจของพานเพชรครับผม
มันดีกว่านี้ว่าเตะก็ได้
สกอร์สามต่อสี่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับตะกร้อเดิมพันแบบนี้ครับผมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี ลูกนี้ไปไหนครับผมลูก
ออกนะครับตรงนี้
เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับผมสำหรับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี
สกอร์สี่ต่อสามนะครับ ดูลูกเสิร์ฟเจ้ากบครับ
ของเจ้ากบ เป็นฝ่ายเสิร์ฟยังอยู่แล้วครับผมดอกนี้ บุรีรัมย์นี่นะครับผม
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับผม
สกอร์สามต่อสี่นะครับ
บุรีรัมย์ครับผมตอนนี้ถือว่าเป็นฝ่ายมาเยือนครับผมผ่านเพชรเป็นเจ้าบ้าน เปิดไปโอ้ย เจ้าเตี้ยนะครับผมลูกนี้แตกนะครับผมตอนนี้สกอร์สี่ต่อสี่นะครับผมมาแล้ว
มาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ สุดยอดมาก
บุรีรัมย์เป็นฝ่ายมาเยือนนะครับผมผ่านเพชรถือว่าเจ้าบ้านนะครับ
สกอร์สี่ต่อสี่นะครับ
เจ้าพบกับทางด้านของเจ้าโกมลนะครับผมนี่ครับเสิร์ฟปีข้ามปี บุรีรัมย์เสิร์ฟมา ว่าอย่างไร
โอ้ตีแล้วก็เลี้ยว
บุรีรัมย์เป็นฝ่ายมาเยือนครับผม
สกอร์สี่ต่อสี่นะครับ
สี่ต่อสี่ครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอาแล้วผมลูกนี้ อ้าวโดนเกี่ยว ลูกนี้โดนเกี่ยว
ฟาวนะครับตรงนี้
เฮ้ย
สกอร์ห้าต่อสี่นะครับ
เพชรเจ้าบ้านนะครับผมบุรีรัมย์เป็นฝ่ายมาเยือนตอนนี้แต้มห้าต่อสี่ครับผม
แต้มนำแล้วนะครับ
เฮ้ย
ถึงครับผมแม่
โอ้ยจะไปเถียงเขาตรงเขียวมันไม่มีพักไง
ไม่มีพักครับผมลูก
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนมันชัดเจน
เปลี่ยนส่งนะครับ สกอร์สี่ต่อห้านะครับ
สี่ต่อห้าครับผม
เสียวลูกสั้นเหลือเกินเยอะเสียวลูกหยอด
เดี๋ยวข้ามมาอยู่แล้วครับผมทางด้านของเจ้าโกโมดเอา
ไอ้ลูกยาวไม่ไม่กลัวหรอก
โอ้โห
เสียวไป
แบบพร้อมห้าต่อสี่ครับผมตอนนี้
สกอร์ห้าต่อสี่นะครับ
ข้ามไป
เฮ้ย
แตกนะครับตรงนี้
กดนี่มีคู่หนึ่งเหรอ
เอา
น่าจะเป็นคู่นี้
สกอร์หกต่อสี่นะครับ
โอ้
เกิดตัวตะกร้อกดนี่น่าจะเป็นคู่นี้
ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมสกอร์หกต่อสี่ครับผมตอนนี้
ลูกออกนะครับ
สายรายงานนะครับผมตอนนี้บุรีรัมย์สี่แต้มนะครับผมทางด้านของพานเพชรนี่หกแต้ม ชิงเงินรางวัลไปกลับอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับผมคู่นี้ สี่ต่อหก ว่าอย่างไรหยอ
สกอร์ตอนนี้ห้าต่อหกนะครับ
ดีมาก
คู่นี้น่าจะนานนะครับ
บุรีรัมย์ท็อปสปินครับผม
แม่นครับ
โอ้มีอยู่มี
ผมว่าคู่นี้น่าจะถึงชั่วโมงนะครับ
นี่บุรีรัมย์เสิร์ฟหยอดอ๋อเฮ้ยเออแล้วแล้วแล้วโดนโอ้ย
โอ้โหเกือบแล้วครับ
เอาแล้วครับ มันต้องชนะหนึ่งแต้ม ต่อสกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อห้าครับผมตอนนี้
สกอร์
รู้เนี่ย
เจ็ดสิบสามปีมาดูบุรีรัมย์หัวกระโหลกห้วยเอาละโอ้โหพี่ชิด ถ้าชิดตามถ้าพี่ชิดข้ามนี่มีโอกาสได้เล่นอยู่นะ
สกอร์ห้าต่อหกนะครับ ผมว่าคู่นี้น่าจะนานนะครับผมต้องถ่ายเป็นช็อตๆนะฮะ
โอ้ มีโอกาสต้องไปแน่นอนครับผมตอนนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้เอ้ยโอ้โห ลูกนี้
เปลี่ยนทรงนะครับ
ทางของเจ้าเจทำติงนี่จัดไว้นาชมครับผม
เอาแม่งโคตรเท่ยัดเท่ ยัดเท่ดูดิ
สกอร์หกต่อห้านะครับ
หกต่อห้าครับผม
กูเห็นโรนัลโดกูมาเห็นกบนวะนี่แหละเว้ย
เสิร์ฟ
เฮ้ย
อ้าวไม่มีปัญหาปักเข้าไป เอาละ
สกอร์ห้าต่อหกนะครับ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหกครับผมตอนนี้ เสิร์ฟมาเอาแล้วครับผมลูกนี้ยังอยู่ ปักเข้าไป แบบนี้ครับผม
สกอร์หกต่อห้านะครับ
บุรีรัมย์เจอซีโออะไรมันทุกทีนะพี่นะ
แต้มยังไม่ขึ้นนะครับ
ยังไงก็มันแน่นอน หกต่อห้า เสิร์ฟ แบบนี้ไม่มีปัญหาปักเข้าไป
เตะแรงมาก
นี่แม่ ทางด้านของเจ้ากบนี่เตะมีแต่ระเบิดลงนะครับผมแต่ทางด้านของเจ้ากล้องเนี่ยมีแต่หันหลังให้แหละครับผม
สกอร์ห้าต่อหกนะครับ
ตอนนี้แต้มห้าต่อหกครับผม เสิร์ฟอ้าวอยู่โกมล
เหลือเกิน
ก็นะ
ใส่มันเปิดกวางใช่ไหม
ตอนนี้หกต่อห้าครับผม
สกอร์หกต่อห้านะครับ
ตรงนี้ใส่
สูสีครับ
เบิ่งว่ามันเปิดยังกวางเลย
เราจะให้ ดูในสนามอย่างเดียวนะครับทีนี้
เสิร์ฟออกครับผมดอกนี้ครับผมแม่เอาแล้วครับผมตอนนี้คือว่าทุบใส่ไป
เพราะว่าคนเยอะมากนะครับ ถ่ายไม่เต็มสนามนะ
ต้องมีแล้วครับผม
อาจจะไม่เห็นคนเสิร์ฟนะครับ
ใช่ใช่ครับผมมันจะได้ไม่เถียงกัน มันใช่ใช่ ตอนนี้คือ คือไม่ใช่แค่หนึ่งแสนนะเนี่ยมันขยับไปเป็นสี่ห้าแสนแล้วตอนนี้เดิมพันนะครับผม
สกอร์ห้าต่อหกนะครับ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหกครับผมบุรีรัมย์กับพานเพชร เสิร์ฟมาอ๋อ ยังโยนแล้วแล้วแล้วมาโดน ไม่มีปัญหาตักเข้าไป เอาแล้วครับผม
ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ หกต่อหกนะครับ
นอนถ้าฝั่งนู้นชนะ
สกอร์หกต่อหกนะครับ
นะครับผมใช่ครับผม ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกต่อหกครับผมตอนนี้ สูสีคู่ขี้ครับผมบุรีรัมย์ผ่านเพชร
เปลี่ยนทรงครับ
คู่เวิร์กคู่เวิร์ก
สกอร์หกต่อหกนะ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หกต่อหกครับผมตอนนี้ ผ่านเพชรกับบุรีรัมย์ หนึ่งแสนบาทครับผมคู่นี้ เสิร์ฟไม่มีออก
เอาจนได้เว้ย
แตกนะครับลูกนี้
เอาแล้วครับผมตอนนี้เจ็ดต่อหกครับผมตอนนี้
สกอร์เจ็ดต่อหกนะครับ
มีค่าครับผม
ฝั่งผ่านเพชรนำนะครับ โอ้โหแตกนะครับเสี่ยนกครับลูกนี้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ถือว่าเจ้ากบเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้
เปลี่ยนฝั่งบ่ต้องแล่นนะร้อยจะบ่ต้องแล่นนะ
อ่า
นางยองย่อถือแล้ว
บ่ต้องแล่น
แปดต่อหกครับผมตอนนี้
สกอร์แปดต่อหกนะครับ ออกนะครับตรงนี้
เสียแบงเลยวะ
ใช่ครับผม เหมือนนักมวย
สกอร์เก้าต่อหกนะ
เก้าต่อหกครับผมตอนนี้
ใช่แตก ลงมาเปิดเป็น
เอาแล้วครับผมตอนนี้ออกครับผม
ออกนะครับ สกอร์หกต่อเก้านะครับ ตอนนี้เสี่ยนกเป็นคนตามหลังนะครับ
เสิร์ฟตรงเสิร์ฟน้ำหนักรุนแรงไม่กินแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ออกนะครับตรงนี้
มีผลมีผล
มันไม่เคยเตะเงินแสนมาเนี่ย
ระดับสูงมา
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ มาดูเจ้ากบเสิร์ฟนะครับลูกนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับลูกนี้
ใส่เข้าไป
สวยงามมากครับลูกนี้ สกอร์หกต่อเก้านะครับ
ตอนนี้ผมไม่ไลฟ์สด
โอ้โหเกือบข้ามครับลูกนี้
โอ้ยเก่งเลย
ได้
เก้าต่อหกนะฮะ
ยินดีต้อนรับ ยินดีช่วยเหลือ
เก้าหรือสิบ
ได้
เก้า
เก้าครับ
โกมลเตยไม่รับใช่ไหม ไม่รับนะ
มาดูลูกนี้ตั้งเข้าไป มา
เตะแรงมากครับลูกนี้
เอาแล้วครับบุรีรัมย์ของแท้
สกอร์ตอนนี้หกต่อเก้านะครับ
คนบุรีรัมย์ครับผมบุรีรัมย์ของแท้
ดูเสี่ยนกจะเสิร์ฟไปทางไหนครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ
เตะโอ้โหว่าหนาเขียว
แมน
แพ้ แพ้ต้องว่ากันอีกทีนึงครับ
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ
ตอนนี้เก้าต่อหกครับผมตอนนี้
โอ้โหลูกนี้ ข้ามมาในงานเข้าเลยนะครับ
หกต่อเก้า
หกต่อเก้านะครับ ดูเจ้ากล้องเสิร์ฟครับ
เอาแล้วครับผม
โอ้โหตีหัวกินเลยครับตรงนี้
เตะไม่ได้แล้วเราเหลือ
เก้าต่อหกครับผมตอนนี้
สามแต้มสามแต้มตามระเบิด
เก้าต่อหกนะครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหเกือบอยู่นะครับตรงนี้
เสิร์ฟแบบนี้ไม่เลยแล้วเขาโยนลูกไปหลังเลยเขาโยนเขาโยนเขาโยนลูกกลับ
ต่อเก้านะครับ
เขาไม่ได้ก้าว เห็นไหม
เอา
ไปไป
โอ้โหเกือบเกี่ยวได้ครับตรงนี้
เกี่ยวได้
น่าเสียดายครับ
เสิร์ฟดีมากเล่นแล้วไปต่อเอง
ไม่มีอะไรแน่นอน เก้าต่อหกครับผม
ถ้ามาแต้มนี้ลำบากนะค่ายบุรีรัมย์
สกอร์เก้าต่อหกครับ
เอาแล้วครับผมแม่
วิ่งรับเอาหมดเลยสังเกต
หกต่อเก้า
สามนาที
สกอร์เก้าต่อหก
การเมื่อกี้ผิดไปลูกนึงนะ ไป
มีปัญหา ตอนนี้เจ้ากล้องอยู่แล้ว
เตะหนักมากครับเจ้ากล้อง
ครับ
สกอร์หกต่อเก้านะครับ
เอา
มนต้นไทย
โอ้โห
ซ้ายยกขวา
ยกซ้ายนะครับเจ้ากมลครับ สุดยอดครับ
ไอ้เงี้ย
สกอร์เก้าต่อหก
หกต่อเก้าครับผมตอนนี้ เอาละครับผม
เสิร์ฟไม่ได้นะครับ
เอา
ไก่หมองคนบ่มีคนต่อเนาะ
หนีตาย
สกอร์หกต่อเก้านะครับ
สกอร์อยู่ที่หกต่อเก้าครับผมบุรีรัมย์หกแต้ม
เขาก็อยากออกกันแล้วเหลืออยู่
ล็อกกัน
นะครับ
ห้าร้อยนี่
ผมคิดว่าน่าจะเกือบถึงชั่วโมงแล้วนะครับ
ของพานเพชรมีเก้าแต้ม อ้าวว่าไงลูกนี้โกมล
บ่ดี
โอ้โห
ข่อยคืออยู่ซื่อๆอยู่ข่อยคือบ่กด
ตีหัวดีนะครับเจ้ากบ
เอา หนีแต้มเก้าต่อหกครับผมสำหรับบุรีรัมย์พานเพชร
สกอร์เก้าต่อหกครับ
อ้าว แบบนี้ก็สบายใจไม่มีที่ลงเอาแล้วครับผม
มีใส่กับช่อง
สกอร์เก้าต่อหก
สุดบ่มี
โอ้
โอ้โห
ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้โหแก้ไขดีนะครับ
เออใช่ใช่
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ
สองคนครับผม
ล็อกกัน
อ้าว
นานมากนะครับแต้มนี้
ให้ลุ้นได้เสมอครับผมนี่ความมันครับผมเสิร์ฟไม่มีปัญหาเริ่มอยู่แล้วปักเข้าไป เอาแล้วครับผมตอนนี้
โอ้โห เตะหนักมากครับตรงนี้
ด้านบุรีรัมย์มั่นใจ
สกอร์หกต่อเก้าครับ
เอาแล้วครับเฮ้ยลูกนี้เอาไกลแล้วครับ โอ้โห
แกว่งยังไงวะลูกเปิด
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ
ตอนนี้
ล็อกกันนานมากครับเหลี่ยมนี้
ก็งานกันดีก็ดีจริง เอาแล้วครับไม่มีที่ลงแล้วแบบนี้ ปักเข้าไปเอาแล้วครับผมเริ่มโอเค
ลงหาบ่ครบเลยมีอาการนะ
สกอร์หกต่อเก้านะครับ
บุรีรัมย์นะครับผม ปาฏิหาริย์มีมากมายมาอยู่แล้วครับผมสำหรับบุรีรัมย์
มาดูลูกเสิร์ฟเสี่ยนกบ้างครับ
ผ่านเพชร อะไรก็เกิดขึ้นได้บุรีรัมย์โอ้โห ว่าเราไม่ถึงได้กินเลยนะ
สกอร์หกต่อเก้านะครับ ต่างคนต่างเสิร์ฟไม่กินนะครับ
ที่หลังเตะเกสิบสองนะป๋านะ
ดูลูกนี้ครับเสี่ยนกโอ้โห
โอ้ยบ่เบิด
ครับผมเปียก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 
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ แต้มยังไม่ขึ้นนะครับ
ป๊อกบัวใหญ่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอยู่แล้วเอาละครับนี่
โอ้โหเตะหนักมากครับตรงนี้
เจ้ากล้อง แม่ มีแน่นอนครับผมมีครับผม
สกอร์หกต่อเก้านะครับ
มีครับผม มีครับผม
เดี๋ยวเรามาดูลูกเสิร์ฟเสี่ยนกครับ
แน่นอนฟันธงว่าไม่พลิก
ไปไหนโอ้โห หนักมากครับ เกือบพลิกเน็ตครับตรงนี้ สกอร์เก้าต่อหกนะครับ
ไหลกังวล ไหลกังวล
โอ้โห สุดยอดมากครับเจ้ากล้องครับ สกอร์หกต่อเก้านะครับ ยังรักษา ระยะอยู่นะครับ โอ้โห เกือบอยู่นะครับตรงนี้ สกอร์เก้าต่อหกนะครับ
เสียเนาะ
ยังไม่ขึ้นแต้มนะครับเจ้ากบ
มาเริ่มอยู่แล้วผมตอนนี้ ปักเข้าไป
โอ้โห
โอ้โห
หนักมากครับ สกอร์ตอนนี้หกต่อเก้านะครับ
นี่แหละครับผมสีสันตะกร้อเดิมพันครับผม
พอครับ
ได้สองฟังเอง
สกอร์เก้าต่อหกนะครับ แต้มล็อกกันนานมากครับ
ออกอยู่แต่ว่าเก็บไว้สามสี่พันบ่ออกเลย เก็บไปออกราคาแพง
โอ้โหเจ้าโกมล สุดยอดมากครับตรงนี้ สกอร์สิบต่อหกนะครับ เจ้าโกมลเกี่ยวลูกนี้ครับสุดยอดมาก โอ้โหแก้ไขได้ดีครับเจ้ากล้อง
ทายออกเท่าไหร่
โอ้โหไม่ข้ามนะครับตรงนี้
เดี๋ยวมันเตะจุฬาเว้ย
ได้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 สีสัน
สกอร์สิบต่อหกนะครับ
มันยาวเนาะมันยังยาวไปไรเสียนจะไปอย่างเจ้า
สกอร์หกต่อสิบนะครับ
บ่จำเป็นแข้งโยงเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดเลย
ดูเซนกเสิร์ฟ
แต่ว่าลูกโยงอ่ะมันดีตรงไหนดี
ลูกออกนะครับตรงนี้ เสิร์ฟสวยมากครับ
ผู้บอกนายโพดเนาะ แม่นว่าล่ะ
สกอร์สิบต่อหกนะครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้โหเตะดีมากครับตรงนี้ สกอร์หกต่อสิบนะครับ นี่เป็นเตะกันเกมสิบสามไม่ดิวนะครับ สิบต่อหกนะครับ
เฮ้ย
โหแก้ไขได้ดี
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ สิบเอ็ดต่อหกนะครับ แต้มเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
ขึ้นเตี้ยมนี่ยี่สิบร่องเลยบ่วะ
ค่ายพันเพชร
มีอยู่บ่ยี่สิบ
โอ้โห
มาหมื่นกว่าบาทโอ้ยออกฟังเฮงไรเดี๋ยว
หกต่อสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มครับ
เน็กล่อง
สกอร์เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับเจ้ากล้อง
หาดูยากก็แตกเมื่อกี้
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เก็บไปออกเองสิล่ะเก็บ
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
มนนิ่งมากครับวันนี้ยกขึ้นมาเก้า ครับโอ้ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
ครับนี่เด็กสร้างตาแว่นคนครับนี่ เจ้าแว่นเตยกับเจ้าโตเฮียครับเด็กสร้างครับ ไป หายไป
ยืนด้วยปวดขา
อยู่ในเส้นทางของ
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
ผ่านไม่ผ่านครับเสิร์ฟดี ไล่ขึ้นมาครับ
แล้วลงแล้วยกลอยผมเสือกกดเบิ้งหลดเบิ้งหลด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
กระตุกความหวัง
ในตำนานเลยกระตุก
ลูกนี้โอ้โหหลังคา ขอบคุณครับลูกนี้ครับสบาย
จ่ายยกจ่าย ยกจ่ายเลยลูกนี้พี่นกนาน
Happy birthday
Birthday แล้ว
ลูกเดียวเกมนะครับ
เรื่องของเรามันจบแล้วที่รัก ไป
ลูกเสิร์ฟครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยไม่เรียบร้อยบุรีรัมย์ไม่ต่อ ครับวันนี้ครับ ช่วยครับ
ลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อเจ็ดครับ
นี่หมายถึงว่าวันเกิดครับของผู้เจ้าบ้านครับวันนี้ พ่ายแพ้จะมาเยือนบุรีรัมย์หรือเปล่า
อยู่ดูจ้า ใจเอาหัวเขาดิ เอาหัวเขาดิยกมันตีหัวดิ
เจ็ดต่อสิบสองครับ
ต่อสิบสองครับเปิดหัวครับ
เสียเองเรียก
ขึ้นมาเจ้ากบตัว
ตัวพี่พัฒนามา
เออเตรียมเตรียมมือ
ลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อเจ็ดนะครับ
ราคาอะไรราคาราคา ดีกว่าเยอะเนาะ
เจ็ดต่อสิบสองนะครับ โอ้ แรงครับ
ทำไมเขาเป็นผู้ตี
สกอร์ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเจ้ากล้อง แปดต่อสิบสองครับ เอาครับลูกนี้ แตกเฉยเลยครับเจ้ากล้อง
บุรีรัมย์จะเอาพริกกระเทียมพริกไทยมาหรือเปล่าเนี่ยครับ
เก้าต่อสิบสองครับ
ต่อสิบสอง
อ๋อ
สามสิบแปดบาท
สิบสองต่อเก้านะครับ เกมไม่เกมครับ
ราคาอยู่ประมาณสามเซนบาทครับลูกตะกร้อลูกนี้ครับ
โอ้โหเกือบพลิกนิดครับ เก้าต่อสิบสองนะครับ กล้องทุบลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามนะครับ
ครั้งที่สี่ครับ
สกอร์สิบสองต่อเก้า
เกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ
นั่นกันเนาะ
เกมไม่เกมครับเกมไม่เกมยังอยู่
มีเซนิดหน่อยครับ
ขึ้นไป
ไม่มีผลครับโอ้โหสุดยอดครับ
เสิร์ฟครับบุรีรัมย์
เฮ้ยหกรอบ
สิบสองต่อเก้า เกมไม่เกมครับ
เจ้ากบจะได้เสิร์ฟครับแล้วก็ตอนนี้ครับ
เสี่ยนกกับเจ้ากล้องให้คำตอบก็ลูกนี้
เฮ้ยจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้ว